ฟ้ามีห้องสวยๆมาฝากเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นห้องของคอนโดเคนชิงตันค่ะ ในซอยพหลโยธิน 63 ค่ะ ห้องกั้นกระจกค่ะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ตู้เย็นเครื่องซักผ้าไมโครเวฟค่ะ เตาไฟฟ้านะคะทำอาหารภายในห้องได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำกว้างมากค่ะ ภายในห้องน้ำมีกระจกแต่งตัวบานใหญ่มากนะคะ โถสุขภัณฑ์นะอ่างล้างหน้าเครื่องทำน้ำอุ่นติดให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนอนกับพื้นที่ครัวมีในส่วนของกระจกกั้นค่ะ ภายในห้องนอนนะคะ มีเตียงนอนพร้อมฟูกนอน 5 ฟุต มีโซฟาให้ติดแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มี built-in ชั้นวางทีวีให้ด้วยค่ะ และนะคะยังมีในส่วนของชุดโต๊ะเก้าอี้นะคะ เผื่อใครจะเอาไว้นั่งทำงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ยังมีในส่วนของกระจกแต่งตัวให้เรียบร้อยเลยค่ะ ห้องนี้มีในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงนะคะ ใครที่สนใจเช่าห้องนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ห้องนี้นะคะ ฟ้าจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ช่วงตอนนี้ต้นสิงหาคม 2567 นะคะ ให้เช่า 8,500 ค่ะ ใครที่สนใจทักมาได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีส่วนกลางให้ใช้ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสระว่ายน้ำโต๊ะพูลนะคะ ห้องนั่งพักผ่อนนะคะ คอนโดอยู่ในซอยพหลโยธิน 63 ค่ะ ใกล้ BTS สถานีพหลโยธิน 59 สนใจทักมาค่ะ